ก็ถ้าตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็คือฟรีแลนซ์ครับผมฟรีแลนซ์ไปก่อนครับผมแล้วก็รอดู แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีโอกาสคุยกับผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านเลยบางก็กำลังคุยอยู่แล้วก็ถ้าโปรเจกต์ลงตัวที่ไหนก็อาจจะไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งครับผม ดูแล้วครับผมก็ซูมดูครับใช่คือผมอะผมต้องซูมเองก่อนเลย
ดู เอง
มันก็ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยผมใช่ แต่แบบเหมือนกับมันก็ไม่เห็นใช่
ปกติเวลาเราจะลงรูปเนี่ยเราต้อง recheck แบบว่าละเอียดไหมว่าเอ้ยจะต้องดูอะไรดี
แล้วแต่ครับบางทีผมก็จะแบบถ้าเกิดมีคนเตือนสมมติถ้าเกิดดูมีคนอยู่ด้วยอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเอ้ยมันโป๊อะไรอย่างเงี้ยถ้าส่วนตัวผมอะผมจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันโป๊เท่าไหร่เลย
เพราะแต่จริงๆอินเป็นคนชอบใส่ขาสั้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับคือผมติดตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้วครับที่บอกผมจะใส่สั้นๆอยู่แล้วเลย
มีห่วงขามะ
ครับผมโอ้ขาผมเยินมากครับตั้งแต่เล่นละครมาครับผม
ห่วงขา
ใช่
จะต้องดูแลยังไงบ้างให้มันกลับมาเป็น
ก็จริงๆผมเคยไปเลเซอร์รอยแผลเป็นมาเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้ไปต่อเลยครับก็ยังเป็นรอยแผลที่ขาอยู่ก็ถ้าว่างๆก็จะกลับไปหาคุณหมอ
คือขาเองก็มีผ่านประสบการณ์มาเยอะ
โอ้ผมมาขาเป็นรอยเยอะมากเพราะว่าเล่นตอนเป็นคีรีก็ตกเขื่อนตอนเป็นภูผาก็บูอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
หุ่นอินก็ยังเนียนเหมือนเดิมนะ
ขอบคุณครับ
ดูดิ
อ่ะสีผมนิดนึงยังไงให้
เออ
reference ตัวสีผมตรงนี้ว่ายังไงมายังไงเออทำไมถึงเปลี่ยนลุคตัวเองทำแรงขนาดนี้
ชอบไหมฮะ ผมว่าอินอยากทำสีผมมานานมากแล้วครับแล้วก็ไม่เคยทำสีผมเลย
ใช่
เลยครับผมก็เป็นครั้งแรกที่แบบว่าอะช่วงนี้อาจจะด้วยการที่เราก็ยังไม่ได้มีถ่ายละครอะไรเลยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นตัวเองให้เต็มที่มากๆทั้งสีผมหรือว่าแบบไลฟ์สไตล์การแต่งตัวต่างๆเราก็แบบอยากเป็นตัวเองให้มากขึ้นอย่างเงี้ย
ที่บ้านตกใจไหมเอาจริงพ่อตกใจไหม
พ่อแม่ชอบมาก
เออ
ตอนพ่อแม่เจอที่ทำสีผมแม่บอกว่าจ๊าบมากไม่คิดว่าลูกจะเป็นคนจ๊าบได้ขนาดนี้ก็บอกว่าเพราะอินเป็นคนดูเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
จริงๆเราตั้งใจจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นไหมเพราะว่า มันจะ
ใช่ตอนแรกผมอยากทำสี ash brown ที่ทุกคนเขาทำกันครับ แต่ว่ามันต้องฟอกก่อนใช่ครับ แล้วพอผมฟอกไปผมฟอก5รอบพอผมฟอกไปปุ๊บปรากฏว่าทุกคนบอกว่ามันสวย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็เลยไม่ทำแล้ว ก็เลยปล่อยสีฟอก
เพราะจริงๆสีนี้มันคือสีพื้นฐานของการที่จะเป็นสีอื่น
อันนี้คือสีฟอกเลย ใช่ อันนี้ไม่ได้ย้อมสีเลยครับผม
สภาพหนังศีรษะยังไหวอยู่ไหมคะ5 รอบ
ดีครับของผมใช้ร้านที่เขาย้อมด้วยกรดผลไม้ แล้วมันเป็นออร์แกนิกครับผม ก็คือเขาบอกว่าปกติไม่มีคนย้อมห้าฟอก5รอบได้แน่นอน
ใช่
ใช่ของผม5 รอบแล้วยังได้อยู่
แค่รอบแรกมันก็เจ็บแล้วไหมอิน
ใช่ของผมไม่มีเลยของชิลมาก
เออ
ใช่
พอมันสมมติบางคนที่บอกว่าฟอกแค่นี้แล้วมันจะเหือดมันจะต้องเปลี่ยนสีแล้วเตรียมไว้เลยมั้ย
ผมอยากทำสีแบบ สีแดงเงี้ย
ได้เราได้เราได้
แต่ถ้าผมทำรับรองว่าเดี๋ยวคนบอกว่าผมทำสีแบบสีหลุดๆไปเลยสักที่หนึ่งครับในช่วงที่ยัง
ก็คือเอาให้สุด
ว่างอยู่ใช่ใช่ จริงๆผมอยาก skinhead ด้วยทุกคนก็ไม่ให้
เออ
ใช่ผมไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยมานานแล้วแค่ว่ามันไม่มีโอกาสเลยครับผม
เพราะมันไม่มีผลกับละครหรืองานที่เรารับหรอ
เอางานที่เราทำเออ
เกม
เออ
ครับผม
ไม่มีผลต่องานที่เรา
ไม่กลัวหรอว่ามีผลกับงานต่อไปที่เรารับหรือว่าอะไรเงี้ย
ก็คิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสแล้วมีผู้ใหญ่ จ้างงานเราก็ไว้ผมยาวทันครับผมใช่
เออ ชีวิตกำลังจะแหกออกเลยนะออกจากกรอบของชีวิตเดิมๆที่เคยอยู่เลย
อะไรนะ มันเป็นกรอบชีวิตอินนั่นแหละชีวิตเราจริงๆเราก็จะเป็นคนแบบอยากทำอะไรหลายๆอย่างอยู่แล้วแค่ว่ามันไม่มีโอกาสได้ทำมากกว่าครับผม
งั้น
จริงๆผมก็ไม่ได้ตัดสินใจอะไรมากคือก็คือหมดสัญญาตามปกติครับผมแล้วก็มีโอกาสเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ช่องผู้ใหญ่ช่องก็บอกว่าเขากำลังหาโปรเจกต์ให้อยู่นะแต่ว่าระหว่างนี้คือเขาก็ใจดีมากเขาก็บอกว่าเราสามารถฟรีไว้ก่อนได้เลยแล้วก็เขาก็อยากให้เราออกไปหาโอกาสได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็บอกงั้นเราขอลองแบบไปคุยกับหลายๆที่ดูแล้วกันเผื่อว่าเราจะชอบที่ไหนแต่ว่าเราก็ยังแบบ open กับทุกที่เลยเหมือนกัน
พอเป็นฟรีแลนซ์แล้วทิศทางแนวทางการทำงานเราวางไว้ยังไงบ้างในเบื้องต้น
ก็ ไม่ได้วางอะไรมากแต่คิดว่าน่าจะเลือกสิ่งที่เราชอบจริงๆอะครับในรอบต่อไปที่เราจะทำอย่างเงี้ยก็อยากให้เป็นตัวตนของเรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคิดว่าเป็นอิสระแล้วอินคิดว่าตัวเองอ่ะโตพอที่จะดูแลตัวเองได้
ยังอิวคิดว่ายังอีคิดว่าอินยังไม่ได้แข็งแรงพอที่จะเป็นอิสระก็ ไหว้วานครับผม <laughs> คือตอนเนี้ยอิสระแต่ว่าถ้าเกิดที่ไหนมีโปรเจกต์เนี้ยเราก็ยินดีที่จะไปทำด้วยครับผม
อันนี้คือความเป็นอิสระแล้วมีเริ่มมีใครมาจีบเราไหมว่าไปนู่นไปนี่
มีโอกาสได้คุยกับหลายท่านเลยครับก็มีได้คุยเรื่อยๆอยู่ครับแต่ว่า เหมือนกับ ก็กำลังอยู่ในช่วงการคุยมากกว่าครับผม
แต่ว่าอินยังไม่ได้คิดว่าจะฟรีแลนซ์ตลอดไปถ้าเรามีค่ายไหนมีข้อเสนอดีมาก็จะสังกัด
ก็ ถ้าปัจจุบันก็ใช่นะครับคิดว่ายังไม่ได้แข็งแรงพอครับผม
แล้วอยากเล่นอะไร
เล่นได้หมดเล่นได้หมดจริงๆอยากเล่นหนัง
อยากเล่น
ใช่แต่ช่วงนี้หนังก็จะเปิดน้อยนิดนึงอย่างเงี้ยก็ได้หมดหรือว่าแบบอยากลองเล่นเป็นพวกซีรีส์สั้นด้วยครับคือที่ผ่านมาจะถ่ายละครเรื่องนึงค่อนข้างยาวมากคุณหมี2 ปี อะไรเงี้ยมันยาวมากอยากลองทำงาน production ที่แบบ 5-6 เดือนเราเสร็จแล้วเราก็พร้อม on เลยอย่างเงี้ยผม
แต่เร็วๆนี้จะมาแน่นอน photobook
ใช่ครับผม
เป็นยังไง
นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วจะโพสต์ลง IG แล้วครับ
ทำไมถึง
ก็คือใส่เกงขายาวหมดเลย
ไม่เลย
อ่ะแต่ photobook ของเราทะเลใช่ไหมเดี๋ยวจะมาทะเลใช่ไหม
ทะเลครับผมก็ photobook ชื่อ Into the Blue หรือว่าก็จริงๆย่อมาจาก Into the Blue Sea ก็คือเกี่ยวกับเราแล้วก็ทะเลก็จริงๆโปรเจกต์ photobook ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราตั้งใจจะให้คนเห็นตัวตนเรามากที่สุดเหมือนกัน รอบนี้ก็คือนอกจากสีผมที่เราเปลี่ยนด้วยเราทำทั้งหมด 13 ลุคซึ่งทุกๆลุคเป็นลุคที่แบบ อยากแต่งตัวแบบนี้มานานแล้วหรืออยากทำแบบนี้มานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสครับผม
แสดงว่ามันจะไม่เห็นเหมือนใน IG เลย
ไม่มีเลยไม่มีเลยจะอาจจะมีน้ำจิ้มบ้างเป็น teaser เป็นวิดีโอสั้นๆ ที่เดี๋ยวกำลังจะลงครับผม
มันยากไหมกับการที่ต้อง create 13เพราะว่าด้วยความที่ใน IG เราก็ดูเป็นไอคอนไปแล้วอะ
โอ้ยากมากครับ แต่ผมโชคดีมากผมได้เพื่อนสไตลิสต์จากนิวยอร์กบินมาทำให้ 2 คนเลยคือเพื่อนน่ารักมาก คือถ้าลำพังผมทำผมทำไม่ทันแน่13 ลุคแล้วทุกลุคคือ บางทีเขา pull runway piece มาให้เลยอย่างเงี้ยคือขอบคุณทุกคนมากทีม
คอนเซ็ปต์มันคืออะไร
ดีมากๆครับผม
คอนเซ็ปต์
คอนเซปต์ ผมวางไว้ชื่อ Into the Blue จริง ๆ แล้วธีมทั้งหมดอ่ะมันจะเหมือนกับการที่เราเปิดไดอารี่ของแฟนเก่า หรือว่าคนรักเราแล้วดูความทรงจำเขาก็จะเห็นอินเหมือนกับเหมือนเราได้ไปเที่ยวทะเลด้วยกันผ่านความทรงจำอย่างเงี้ยครับผมอยากให้มันค่อนข้างโรแมนติกครับผม
แต่ว่าคือมี moment ให้ตัวเองมาด้วยไหม
ใช่ใช่ใช่เวลาเราถ่ายเราก็ต้องแบบว่าวาง story
คิดถึงความรักเก่าๆเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าของอินอ่ะอินจะเขียนพล็อตขึ้นมาเลยเออแบบใน story คืออินจะเขียนขึ้นมาเลยว่าเรื่องเนี้ยอินตั้งใจจะเล่าเกี่ยวกับอะไร แล้วเด็กผู้ชายคนเนี้ยเขาแบบไปเจออะไรมาบ้างผ่านทะเลอะไรอย่างเงี้ย
การเดินทางอะไร
มันจะคล้ายๆกับการเล่านิทานนิดนึงอะครับผ่าน photobook ใช่ครับ
จะได้จับจองเมื่อไหร่
จับจองได้ 23 เดือนนี้เดือนอะไรนะฮะ
กรกฎาคม
23 กรกฎาคมถึง 1 สิงหาคมนี้ครับผมพรุ่งนี้มะรืนนี้ครับผม
พรุ่งนี้ วันเสาร์
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะปล่อยรายละเอียดแล้วครับ แต่ว่าจำนวนจำกัดครับผม แล้วก็จะมี fansign ด้วยเป็น Exclusive fansign
ภาพข้างในเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
ภาพข้างในเป็นไงบ้าง
โอ้ดีมากครับ ดีมาก ผมดีมากๆ แล้วก็มีลุคที่ผมบอกว่าไม่มีใครเคยเห็นเลยอย่างแบบ เสื้อตะข่ายเลยเลย <laughs> มันก็จะมีลุคใหม่ๆมาให้ดูกัน
มีซิกแพคให้ดูไหม
มีบ้างครับมีบ้างมีบ้างแต่ก็อยากให้ดูหลายๆหลายๆแนวครับผมครับผม